ชาวเน็ตคอมเมนต์ตอบกลับแรง หลังแพรวพราวเจอคอมเมนต์นี้ไป เก็บอาการไม่อยู่ ด่าคนเม้นด่าได้นะ แต่อย่าไปด่าถึงพ่อแม่เขา มันเหมือนคนไม่มีวุฒิภาวะ ล่าสุดค่ะพี่น้องเอ้ย ทางแพรวพราวไลฟ์สดค่ะพี่น้อง ไปเจอเม้นต์เม้นต์หนึ่งค่ะพี่น้อง แพรวพราวตอบกลับแรงค่ะพี่น้อง จนชาวเน็ตหลายคนบอกว่า ว้าย มีคนเก็บอาการไม่อยู่ หลังโดนเม้นต์นี้ไป ว่าซั่นค่ะพี่น้อง เจอเม้นต์นี้เก็บอาการบ่อยู่จั่งใด มีคลิปบางช่วงบางตอน ให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกัน ก่อนสิมาฟังคอมเมนต์ต่อ ไปชมคลิปพร้อมกันเลยจ้า
เติมหน้าด่วนค่ะ เหี่ยวมากแล้ววะนะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ใครจะสวยเหมือนแม่มึงล่ะคะ ขอบคุณนะคะ ยิ้มให้สวยๆ ไม่มีใครสวยเหมือนแม่มึงหรอกค่ะ เนาะ
นั่นล่ะค่ะพี่น้อง มีชาวเน็ตคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าแพรวพราวนี่เติมหน้าด่วนเด้อ หน้าเหี่ยวแล้ว ว่าซั่น ทางแพรวพราวก็สูนล่ะค่ะพี่น้อง ก็เว้าออกมาคือจั่งอยู่ในคลิปล่ะค่ะ หลังจากชาวเน็ตเห็นคลิปของแพรวพราวออกมาแล้วนะคะ ต่างคนต่างเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า เขาไม่ได้ว่าคุณไม่สวย เขาว่าคุณหน้าเหี่ยว ว่าซั่นค่ะพี่น้อง บางคนก็บอกว่า ด่าเขาว่าเหี่ยวกลับก็ได้ปะ ทำไมไปด่าแม่เขาฮะ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง บางคนก็บอกว่าดูเหมือนนางรับไม่ได้ แต่ก็ไม่สมควรด่าแม่เขานะ ไม่สงสัยเลยว่าทำไมนางถึงมี FC รักนางน้อยลงมาก เพราะปากนางเป็นอย่างนี้นี่เอง ว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทุกคนมีสิทธิ์เม้น แต่จุดๆๆ เล่นแม่เขาระวังเปลือกทุเรียนเด้อ เพิ่นว่า บางคนก็บอกว่าไปพาดถึงแม่เขาเพื่อนะคะพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันเข้าใจแล้วทำไมคนถึงว่า เพราะเป็นแบบนี้นี่เอง อุ้ย ด่าแม่เขาด้วย ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ซึ่งนะคะพี่น้อง หลายคนก็บอกว่าขนาดนั้นเลยเหรอ แค่เขาบอกว่าเติมหน้าหน่อยนะคะ ด่ายันแม่เขาเลย คำพูดศิลปินเหรอ รับคำวิจารณ์ไม่ได้ด้วย เพิ่นว่า บางคนก็บอกว่า ปากพาตกต่ำเด้อ ปากแบบนี้ยังมีคนติดตามอยู่บ่ เพิ่นบอกว่า เขาบอกเติมหน้าให้สวย ไปด่าแม่เขา โอ้ย ว่าซั่นเพิ่นว่า ทำไมชอบทำให้คนเกลียดมากขึ้น ควรจะพูดดีๆ คนเขาก็บอกดีๆ เขาก็ไม่ไปด่าแม่เธอ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะพี่น้อง บอกประมาณว่าเป็นหยังคือบ่ด่าอย่างอื่นแทน เป็นหยังต้องไปพาดพิงถึงแม่เขา เว้าดีๆ ก็ได้ ว่าซั่น คนเขาก็บอกดีๆ เขาไม่ได้ด่าแม่เธอ เพิ่นว่านะคะเนาะ แทนที่จะรับฟังแล้วเอาไปพัฒนาตัวเองนะสาว ไปปรึกษาคลินิกหรือโรงพยาบาลเพื่อโมหน้าให้สวยๆ เลิศๆ ดีกว่านะ มีเงินซะอย่างทำให้มันสวยๆ ไปเลย ว่าซั่นเพิ่นว่า ดีกว่ามานั่งขาดวุฒิภาวะ ตอบโต้ให้ตัวเองดูแย่ลงไปอีก FC ที่รักนางก็อวยอย่างเดียว บ่มื่นหูมื่นตา เพิ่นว่า ศิลปินก็ไม่พัฒนาสักที นี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะคะเด้อ เพิ่นแนะนำให้ทางแพรวพราวเนี่ยรับฟัง แล้วก็เอาไปพัฒนาตัวเองเด้อ บ่แม่นว่ามาด่าเพิ่นกลับแบบนี้นะคะ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า อ้าว คือไปด่าแม่เขาจั่งซั้น อ้าว บาดนี้ว่าซั่นค่ะพี่น้อง เขาก็บ่ได้ด่าเจ้าของปานนั้นเด้อ คือคำเว้าแฮงแท้ เจ้าของเป็นบุคคลสาธารณะ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ซึ่งคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันเลยแต่ละคนนะคะพี่น้องเนาะ บางคนก็บอกว่าปรับตัวหน่อยนะ ยอมรับที่เขาพูด ไม่ใช่ไปด่าเขา ตัวเองเป็นนักร้องเบอร์ 1 นะ ได้ยินคำนี้ให้ได้แค่ 0 จ้า ยังไม่ผ่าน ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ซึ่งใดๆ แล้วนะคะเนาะ หลายคนก็บอกนั่นล่ะ แพรวพราวเป็นคนสาธารณะ แต่วุฒิภาวะทางอารมณ์ยังจัดการไม่ได้ ทุกคอมเมนต์ที่เขาเม้นควรน้อมรับและปรับปรุงจะดีกว่า ตอบแบบนี้นะคะ ตอบแบบนี้ดูไม่แพงเลยค่ะ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ แต่นี่คุณเล่นไม่เก็บอารมณ์เลย ด่าออกมาได้ คุณเก็บอารมณ์บ้างนะคะ เพราะคุณเป็นคนสาธารณะค่ะพี่น้อง ชาวเน็ต FC ต่างเข้ามาคอมเมนต์นะคะเนาะ บอกว่าเป็นบุคคลสาธารณะก็ควรรับฟังนะคะเนาะ อย่างน้อยๆ นี่ก็คือเป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูกเด้อ เพิ่นว่านะคะเนาะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าสติค่ะสาว เขาให้คุณเติมหน้าค่ะ เขาอยากให้คุณสวย ไปลามอะไรถึงแม่เขา สติค่ะ ถ้าสติไม่พอต้องมีจุดๆๆ ด้วย ว่าซั่นค่ะพี่น้อง บางคนก็โฟกัสไปยันผมแพรวพราวนะคะ บอกว่าก่อนจะยิ้มให้สวยๆ ไปสระผมก่อน ว่าซั่นค่ะพี่น้อง บางคนก็บอกว่าหัวมันผมมันแล้วโตแล้วควรรักษาความสะอาด ว่าซั่นค่ะพี่น้อง หลายคอมเมนต์ก็บอกว่าผมนางสระบ้างไหม ว่าซั่นค่ะพี่น้อง เบิ่งอันคือเป็นมันๆ ว่าซั่นค่ะพี่น้องเอ้ย บางคนก็บอกว่าเว้าดีๆ ก็ได้ ไปด่าแม่เขาจั่งใดล่ะ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ จั่งใดแล้วก็อยากให้เพิ่นใจเย็นๆ เด้อเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคำพูดคำจาต้อง ระวังนะคะพี่น้องเนาะ ซึ่งมีคนติดตามหลายนะคะพี่น้อง ซึ่งสื่อโซเชียลตอนนี้ก็หลายค่ะพี่น้อง ซึ่งชาวเน็ต FC ก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์ หรือสื่อโซเชียลหลายสื่อนะคะพี่น้องก็ได้เอาไปลงกันนะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า เขาบอกดีๆ อยู่นะ เขาก็ไม่ได้ด่า เขาก็อยากให้คุณสวยตอนออกกล้อง ศิลปินเก็บอารมณ์บ้างก็ดีนะ เพิ่นว่าอย่าหมั่นหลาย เพิ่นว่าไม่ควรพูดเลยแบบนี้ บางคนก็บอกว่าพักผ่อนจ้าแม่แพรว ดื่มวิตามินบำรุงเยอะๆ สู้ๆ ค่ะ เพิ่นว่านะคะเนาะ ซึ่งชาวเน็ตหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ต่างก็บ่ได้เห็นด้วยนะคะเนาะ กับที่แพรวพราวกลับไปด่าคนอื่นนะคะพี่น้อง พาดพิงถึงแม่เขา ซึ่งเขาบอกว่าให้เติมหน้าแน่ว่าซั่นนะคะเนาะ เพิ่นก็กลับไปด่า เพิ่นเจอเม้นต์นี่ค่ะพี่น้อง ถึงกับเก็บอาการไม่อยู่นะคะเนาะ ซึ่งตอนนี้เพิ่นก็ไปทัวร์อยู่ต่างประเทศนะคะพี่น้อง จั่งใดก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้แพรวพราว แล้วก็กำลังใจให้ FC ชาวเน็ตทุกคนเนาะค่ะเนาะ หลายๆ คนก็ออกมาเตือน หลายๆ คนก็ออกมาให้กำลังใจแพรวพราวเนาะ ว่าโอ้ย ก่อนเจ้าสิด่านะคะ เจ้าต้องมีสติรับฟังเด้อ แพรวพราวเด้อ อย่าสวนกลับแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งหลายๆ คนนะคะ เพิ่นก็บอกว่าแพรวพราวเป็นคนสาธารณะ ไม่ควรที่จะตอบกลับแรง ควรรับฟัง ควรน้อมรับ แล้วก็เอาไปปรับปรุง ไม่ใช่มาด่ากลับ FC หรือชาวเน็ตแบบนี้ค่ะพี่น้อง นี่ล่ะก็ได้นำข่าวสารมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะเนาะ ชาวเน็ตคอมเมนต์ตอบกลับแรง หลังจากแพรวพราวเก็บอาการบ่อยู่ค่ะพี่น้อง บอกว่าด่าทุกสิ่งด่าได้ แต่อย่าด่าพ่อแม่เขา มันเป็นคนไม่มีวุฒิภาวะ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนำกัน ฝากพี่น้องนะคะ กดไลค์กดแชร์ช่องนะคะพี่น้องเด้อ จั่งใดกะฝากไว้นำแน่สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ